สบาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
สบายดีเด้อจ้า
กราบทักทายสบายดีจ้า FC น้องบังออน
แม่น
ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ
มื้อนี้เนาะทุกคน เอื้อยสองคน เอื้อยแพรวากับน้องบังออนเนาะ จะไปส่งป้าขึ้นรถกลับ สปป.ลาวนั่นเองเนาะ เพราะว่าเส้นทางจะเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าเฮากะซวยแหละเนาะมื้อนี้ทุกคน ว่าเฮาสิแบบบุกบัสสิไปรถหยังรถหยังเนาะ เพราะว่าเฮากะเคยผ่านมาแล้วเนาะ ว่าสิไปแบบว่าสิเป็นจั่งใด กะรอติดตามรับชมกันเด้อทุกคน ก่อนอื่นน้องออนก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้น้องออนเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เบิดทีมงานของน้องออนเนาะ เอื้อยแพรวา แล้วก็เอื้อยโบนี่ แล้วก็แม่น้องนามะเนาะทุกคน น้องออนก็ต้องกราบขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
จ้า
เพิ่นคอยแบบให้สนับสนุนหมู่เฮาตลอดเนาะ
แม่น
บ่ว่าเอื้อยบ่ว่าน้องเนาะ แม่น ขอบคุณเด้อจ้า
ส่งค่ารถหมู่เฮาเนาะทุกคนเนาะ
แม่นจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
ได้ไปเที่ยวหาแม่แล้วก็
แม่น
อันนี้เนาะทุกคน เพราะว่าเฮากะจะไปหาแม่ทุกคน ก่อนที่จะส่งแม่ขึ้นรถที่หมอชิตเนาะ เฮากะจะไปหาเพิ่นก่อน ตอนนี้เฮาอยู่นนทบุรี แต่แม่อยู่สุขสวัสดิ์ทุกคน ยังบ่ทันได้ไปหาซ้ำ โอเคเด้อจ้ะเนาะ เดี๋ยวกะฝากติดตามรับชมรับฟังในระยะทางที่
แม่น
หมู่เฮาสิถ่ายให้เบิ่งกันแล้วกัน แต่มื้อนี้เฮาสิบ่นั่งรถเมล์รถอิหยังเลยทุกคน บ่นั่งเฮือบ่นั่งแพ แต่เฮาสินั่งแท็กซี่เลย เพราะว่ามันช้าแหละทุกคน แล้วมันก็เลทเวลาโดนเติบเลยเนาะทุกคนเนาะ
โอเคเนาะ
อยากฮู้ว่าค่าแท็กซี่หลายปานใดจากนี้เนาะทุกคน ไปสุขสวัสดิ์เนาะ เดี๋ยวเฮาก็ฝากติดตามรับชมรับฟังกันเลยจ้า โอเคจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันจ้า เพิ่นสิออกเป็นที่อยู่เซย
ลงไปแล้วนะ
เราตกใจ จะบ่ได้สวัสดีแล้วบ่ บ่เห็นแล้ว
บ่นะ บ่เห็นนะ บางครั้งก็บ่ได้สวัสดีตลอดไปปานนั้น
บ่ว่าแต่เห็นนะ แต่เขามีมารยาท
ดีแล้วล่ะ
นี่ขนาดที่ขับรถไว ขับรถนิ่มเลย จริง อ้อนมีแบงค์ 20 ไหม โทรหาเอื้อยมีแหน่ กำลังໄປ
ได้เลย เตรียมกับข้าวแซ่บๆ เด้อ ไว้หิว
นี่ อ้อน อ้อน
ຄ້າຍໆກັບເຮົາຂຶ້ນລົดໄຟຫັ້ນແຫຼະແພ ຂຶ້ນ BTS ຫັ້ນລະ ງາມວິວຂ້າງບົນ.
ได้นะคะ
15 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ຕັ້ງແຕ່ເຮົາຍັງບໍ່ເກີດ.
ความรู้และการพูดจา การใช้บริการในการนิ่ง ในการที่แบบว่า แบบผู้โดยสารที่แบบกวนๆ อ่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ กวนๆ แล้วก็แบบว่าคุณพี่เขาก็จะนิ่งนะ คือแพรวาก็พยายามที่จะคุยอยู่ ก็ว่าจะคุยแหละ เพราะว่าก็คือแบบรู้สึกว่าคุณพี่เขาต้องอึดอัดแน่เลย ก็เลยพยายามที่จะคุยแหละ แต่สุดท้ายก็เลยเปิดใจคุยกัน ยังไงเราก็ต้องคุยอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เป็นคน หนูก็เป็นคนแบบสังเกตคนอยู่นะ แต่ว่ายังไม่ถึงจังหวะ
แพรวาคนโก้
ใช่ค่ะ
แต่สวยนะคุณแพรวาสวย
ขอบคุณมากค่ะ
แฟนคลับครับ แพรวาสวยนะครับ เปิดมาใบหน้าแล้ว
ค่ะ
ชื่อก็เพราะนะ
เพราะด้วยเหรอคะ
เพราะ เอาเบอร์ เดี๋ยวเบอร์โทรผมไว้สิ จะได้มีเรียกใช้ได้
เผื่อว่าจะใช้เนาะ จะใช้นะคะ
มีผู้ติดตามกี่แสนคน กี่ล้านคน
โอ้ย ขอให้หนูมีผู้ติดตามเยอะๆ เหมือนที่คุณพี่พูดนะคะผู้ติดตามหนูกำลังอยู่หลักหมื่นเลยค่ะ
ตอนนี้ ถ้าคุณได้หลักแสนเนี่ย คุณจะได้เงินเดือนเป็นแสนนะ
โอ้ สาธุค่ะ
รายได้ของ
ขอให้หนูมีรายได้แบบนั้นเลย
รายได้ของ YouTube เนี่ย ถ้าคุณผู้ติดตามหลักล้านเนี่ย คุณรายได้เดือนหลักแสน อย่างเช่นในประเทศไทยเรามีหลายคน อย่างเช่น พีท อีทแหลก อะไรพวกเนี้ย ได้เดือนเป็นแสน
อ๋อ
จาก YouTube จ่ายให้เขา พีท อีทแหลก เคยได้ยินไหม
เคยค่ะ หนูเคยดู
อย่างเช่น
พวกอะไร สไปซ์ โนหนึ่ง เก๋ไก๋ อะไรพวกช่อง
โชเล่
โชเล่เหรอ
แกงใต้ เนี่ย อันนี้ก็ผู้ติดตามเป็นแสน ก็เดือนหนึ่งโชเล่ก็ได้หลายหมื่นต่อเดือนนะ
อันนี้คือตลาดมารวย มาแล้วรวย
มารวย
ค่ะ
รอเรือให้ชัด แต่ข้อยออกบ่ชัดเด้อ
อันนี้เวลาที่เราพูดภาษาไทยเนี่ย เราถ้าเป็นคนใต้เนี่ย รอเรือ ลอลิง เราจะชัด
ใช่ค่ะ
เขาจะรู้เลย ไม่ใช่คนภาคกลาง เพราะคนภาคกลางเนี่ย มารวย ของเราก็มารวย
รอเรือจะมาชัดก่อน
ของเขานี่มารวย มารวย มารวย อันนี้คือคนกรุงเทพ
เดี๋ยวไป
ต้องไป ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
เลี้ยว
เลี้ยวขวาตรงไหน
ตรงขวานี่เลยค่ะ ขวามือ
ตรงนี้
เอ๊ะ สิฮอดแล้วบ่
ไปอีกค่ะ
ยังไม่ถึง
ใช่ ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึง
ข้างหน้านี่แหละค่ะ
ข้างหน้าเข้าซอย
ค่ะ เลี้ยวขวา ซอยข้างหน้านี่เลย
โอเค ฮอดแล้ว
เจอซอย
ใช่ค่ะ
ข้างหน้านี้
ใช่ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
ทุกคน มีใบอันนี้มาฮอดแล้วเนาะ ບ່ອນບໍ່ເຫຼືອ ມີເຂົ້າສານເຂົ້າຫຍັງນະ ຫຼາຍຂະໜາດ ກະປອກ ໝາກຂາມ ໝາກຂາມນ້ອຍ ໝາກຟັກ ໂອ້ ນີ້ຢາກຊື້ໄປກິນ ເສັ້ນມັນໃຫຍ່ດີອະ ຕ້ອງການ ມີເບິດ. ອັນນີ້ໝາກຫຍັງ? ໝາກມອດບໍ່? ເຂົາເອີ້ນໝາກຫຍັງບໍ່ຮູ້ ທາງຄືບ້ານເອີ້ນໝາກມອດ. ໝາກຂໍ້ກໍມີ ໝາກຂໍ້ ໝາກສຸມ ໝາກກອກ. ໃສ່ເອົາໄປລະບໍ່ແທ້? ໃຜຊິຮູ້ລະວ່າເອື້ອຍຊິລົງມາແຫຼະ ຮູ້ລະຕອນຊິເກັບຮ້ານແຫຼະ ເຮົາມາຊ່ວຍໂພດ. ໃຜໄດ້ຫຍັງແດ່? ຜັກໜາມໄດ໋ນີ້. ເອົາ ເໝົາຫຍັງໄປແດ່? ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ກຳໜຶ່ງ ກຳໜຶ່ງ
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ກຳໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ
ກຳລະຈັກບາດ?
ກຳລະ 10.
ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ບໍ່ກຳລະ 10 ບາດ?
ບໍ່ ພຸ້ນໂລລະ 60.
ລາວໝາຍເຖິງອັນນີ້. ເອີຍ ກົບ ກົບ ກົບ
ເອົາໃຫ້ແດ່ນີ້ຕອນ
ມີກົບນຳອະ.
ມີຫອຍອັນນີ້ນຳ.
ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ລາວມາເປັນກະສອບ. ໂອ້ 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 ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ລາວ.
ວ່າເອົາປາສົ້ມຖົງໃໝ່ມາກັນ.
ນີ້ເດ້ຫຼອດຫອຍທີ່ວ່າເຮົາຢາກ.
ຫອຍຫຍັງ?
ນີ້ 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 ນີ້ໄງ.
ເຂົາເອີ້ນຫອຍຫຍັງນະ?
ຫອຍຫຍັງນີ້ພີ່?
ຫອຍນາ ຫອຍນາ
ຫອຍນາ.
ບ້ານເຮົາ ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນຫອຍກະຕ່າຍ.
ໂອ້ຍ ຄົນລະຢ່າງກັນປ້າ.
ຫອຍແຂ້ວກະຕ່າຍ.
ບໍ່? ຫອຍດາວ ຫອຍນາກັບຫອຍກະຕ່າຍມັນຄົນລະອັນກັນບໍ່?
ໂລເທົ່າໃດລະນີ້?
ໂລລະ 100.
ເຮັດຫຍັງກະຢາກເບິດນະເຮີ້ຍ ເອົາເໝົາໄປ
50 ບາດ.
ເໝົາລະໄປເບິດຊະ.
ຫຼອດເອົາ 50 ບາດໄປກິນກິນເນາະ.
ເອົາອີກແລ້ວ ເອົາອີກ.
ນີ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງກິນຫຍັງ ເຮົາກິນອາຫານບ້ານເຮົາ.
ເອີ ເອົາກໍເອົາຊະ.
ເຮັດແຈ່ວຊີຟູດຄັກ
ໆ. ໂອ້ຍ ເວົ້າແລ້ວນ້ຳລາຍແຕກ.
ເອົາມານະ ຖົງ ຂ້ອຍຊິເລືອກເອົາເຄິ່ງໂລນີ້.
ເມົາ.
ເລືອກກອງໄວ້ໂລດ ເລືອກກອງໄວ້
ເລືອກກອງໄວ້ ເລືອກກອງໄວ້.
ຫອຍ ຈົນນ້ອງກໍຈັບຢ່າງດຽວ.
ຢ່າເລີຍ ລົງຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ.
ແຊບໄດ໋ຫອຍອັນນີ້ ກິນໄດ້ນະ ກິນສ່ຳນັ້ນກໍພໍ. ເອື້ອຍລາວຊິວ່າ ໂອ້ ຈະເປັນໝູ່ເຈົ້າຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້. ແມ່ນໜ່ວຍໃຫຍ່
ໜ່ວຍໃຫຍ່ຫຼາຍມັນກໍບໍ່ແຊບ
ໜ່ວຍໃຫຍ່ຫຼາຍບໍ່ແຊບເນາະ.
ແມ່ນ ໜ່ວຍໃຫຍ່ຫຼາຍມັນບໍ່ແຊບ ໜ່ວຍສ່ຳນີ້ພໍດີກິນເນາະ.
ສ່ຳຊິກິນ. ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ແຕ່ວ່າໃຫ້ລາວຄິດເງິນ ລາວບອກວ່າສ່ຳຊິໄປແລ້ວລາວວ່າ.
ໂອ້ຍ ແມ່ຄ້າກໍຈະແມ່ນເພິ່ນພ້າວ.
ຄິດ ໂອ້ຍ ຈັກຊິໄປຮອດພຸ້ນໄດ້ຫຍິງ.
ຈັກໂມງໄປຮອດພຸ້ນ?
ບ່າຍພຸ້ນເດ້.
ໂອ້ຍເນາະ ແມ່ນແຫຼະ.
ໄປຫາຍຕົວວິບວັບ
ໄປ ເພື່ອເພິ່ນຊິເກັບຂອງແລ້ວ.
ໃຫ້ເທີເລືອກເອົາ ຊິໃຫ້ເລືອກໃຫ້ບໍ່ເລືອກເດ້ ພາກັນເລືອກເອົາ. ອັນນີ້ 80 95 105 115
ບໍ່ໃຊ່ກໍມາເກັບຊອຍ
135 ເອົາ
135
ນີ້ຈ່າຍແລ້ວ.
ເກັບຊອຍໃຫ້ ເກັບຊອຍໃຫ້.
130 ເຫຼືອ 130 ບາດ.
ກໍໄປຂາຍຊອຍກັນພຸ້ນແລ້ວ ວ່າຂະໜົມອີກພຸ້ນແລ້ວ.
ທັງເບິດພໍດີ 400 ກວ່າບາດເນາະ 430 ໃສ່ໄດ້.
ມາແຕ່ເຊົ້າແລ້ວວັນອາທິດ.
ເອີ ມື້ໜ້າຊິມາແຕ່ເຊົ້າບາດນີ້. ຈະມາທຸກອາທິດບໍ່ບັດນີ້?
ອາທິດ ມາຮອດຕີ 2 ກວ່າ ແຕ່ບ້ານເຮົາພຸ້ນລະ ແຕ່ກາລະສິນ.
ໂອ້
ໂອ້
ແລ່ນມາແຕ່ພຸ້ນ.
ມາຕັ້ງແຕ່ກາລະສິນພຸ້ນບໍ່?
ພໍ່ຄ້າທັນໄດ້ນອນ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ນອນບໍ່ອ້າຍ?
ບໍ່.
ໂອ້ຍ ຂໍໃຫ້ຂາຍດິບຂາຍດີເດີ
ຂາຍດິບຂາຍດີເດີອ້າຍເອີຍ.
ລ່ຳໆລວຍໆຈ້າ ລ່ຳໆລວຍໆເດີ.
ຂະຫຍັນຂະໜາດນີ້.
ຈ້າ ຂະຫຍັນ ລ່ຳໆລວຍໆຈ້າ.
ບໍ່ຢາກໄດ້ນະເຂົາວ່າ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນຄົນສີສະເກດເດີ ຂ້ອຍເປັນຄົນລາວແທ້.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄົນລາວເບິດແລ້ວນີ້.
ຟັງສຳນຽງວ່າຊິໄດ້ຄົນ
ໂອ້ຍ ກໍລາວຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ລາວແທ້ 100%
ເອີ ລາວສາລະວັນ
ລາວນີ້ ມີແຕ່ຄົນງາມໆ.
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ. ໄປເດີ ເອົາເບິດແລ້ວບໍ່ຂອງ
ເບິດແລ້ວ ບໍ່ເບິດກໍມາເອົາໃໝ່ ມາທວງນຳລາວໃໝ່ໄດ້.
ໄປ ໄປ
ໂອເຄ ໄປ. ທຸກຄົນ ຈາກທີ່ມາຫາປ້າເນາະ ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ເຮົາຊິຈົບຄລິບເນາະທຸກຄົນ ໂຊກ່ອນເນາະ ໂຊຂອງໄດ້ມາຮຽບຮ້ອຍ ໃສ່ປະມານ 400 ກວ່າເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເຫັນຫຍັງກໍຢາກເບິດທຸກຄົນ ສອງເອື້ອຍນ້ອງບັດນີ້. ໂອເຄເນາະ ຈັ່ງໃດນ້ອງອອນກັບເອື້ອຍແພວາກະຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້. ຖ້າຜິດພາດປະການໃດ ນ້ອງອອນກັບເອື້ອຍແພວາ
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີຈ້າ
ຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ໄປແລ້ວຈ້າ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຈ້າ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ບາຍບາຍ
ບາຍບາຍ.